วันนี้ผมก็สิมาตัดต้นมะขามครับสองต้น แต่ว่าผมต่อบันไดขึ้นไปแล้วล่ะฟังนี่ สูงประมาณเจ็ดเมตร แต่ว่ามื้อนี้ผมสิตัดโดย เลื่อยคันธนู พาขึ้นไปตัดครับ ครับก็ขึ้นมาแล้วครับ อยู่ทาง ยอดแหละมาถึงยอดหรอก สูงขึ้นมาประมาณอีกสัก เมตรหนึ่งกับประมาณแปดเมตรนี่ครับ สิตัดมีอยู่ หนึ่ง สอง แล้วก็งานนี้ครับ นี่ งานนี้ เพราะว่า เดี๋ยวงานนี้พอตัด ผมสิตัดแล้วก็ดึงลงไปทางนี้ ว่าอยากให้มันลงหลุมทานปานใด นะมา ออกไปเครื่องนะครับ ร้อนแล้ว ฮะลงไปแล้วครับนั่น ลงไปแล้ว ไปงานนี้ครับวันนี้ ครับผมก็เลื่อย เขาไปเกือบหอดเครื่องนั่นแหละ แต่เดี๋ยว อีกฝั่งหนึ่งก่อน ครับผมก็มาเลื่อยฝั่งนี้แหละครับ เดี๋ยวสิให้มัน เอาพ่อกัน ลั่นแหละครับ ลงแล้ว ลงบ่ เอ้ย เกือบถือเต่า <laughs> นั่น เฮ้ย ครับต่อไปกับกิ่งนี้ครับนี่ นี่ครับนี่ มา ครับผมก็เริ่มเลื่อยแล้วครับนี่ แต่ว่า ก็ต้องหยุด ทายแล้วก็เลื่อยไปก่อน ก็มาด้านหลังบานนี่ ปัดปัดแล้วครับบานนี้ นั่นปล่อยมันลง